สำหรับชาวเกมเมอร์ที่หลงไหลในการท่องโลกไปในเกมอย่างอิสระ ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมแนว Open World ซึ่งในวันนี้พวกเราชาวแท็กจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับ สิบ เกม Open World ที่ถ้าคุณเป็นคนชอบเกมแนวนี้แล้วแล้วก็ ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ Spider-Man หรือไอ้แมงมุมจัดเป็นหนึ่งในสุดยอดฮีโร่ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เขาปรากฏตัวบนหนังสือการ์ตูน และยังถูกทำเป็นหนังมากมายหลายเวอร์ชันจนถึงปัจจุบันนี้ รวมไปถึงเกมที่ยังคงมีออกมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักซะทีเดียว แต่นี่คือเกมที่มี Spider-Man เป็นตัวหลักของเรื่อง กับเกมที่มีชื่อสั้นๆว่า Marvel Spider-Man Marvel Spider-Man เป็นเกม Action Open World รับ quest ช่วยคนต่อสู้กับวายร้าย ซึ่งเป็นผลงานจากทาง Sony และ Insomniac โดย Spider-Man หรือ Peter Parker ในภาคนี้ ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีของเมืองนิวยอร์ก เรื่องราวของปีเตอร์ ปาร์เกอร์ในภาคนี้ จะเริ่มที่เขาซึ่งเป็นผู้ช่วยนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องออตโต ออกเตเวียส ที่มีชีวิตอีกด้านหนึ่งคือซูเปอร์ฮีโร่เพื่อนบ้านผู้แสนดีนามสไปเดอร์แมน ในทุกๆวันของเขาต้องเจออาชญากรรมมากหน้าหลายตา และทำงานร่วมกับยูริ วาตานาเบะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กที่ทำหน้าที่ออกปราบเหล่าร้าย
Spider-Man! Shoot him!
เกมนี้จะเหมือนกับเกม Action Open World อื่นๆทั่วไป มีการรับส่ง quest ทำภารกิจ ปลดล็อกท่าใหม่ๆ แต่จุดที่ทำให้ Spider-Man เป็นเกมที่หลายคนยอมรับก็คือ ตัวเกมทำ Spider-Man ออกมาให้ผู้เล่นสัมผัสได้ถึงความเป็น Spider-Man ของ comic อย่างแท้จริง รวมถึงท่วงท่าและการตอบโต้ที่แสดงถึงการใช้ Spider-Sense อีกด้วย
With every criminal I've put away in the last eight years. No biggie.
Electro must be working for someone. He's not the
This is too good to be true. Scorpion, can you hold on a minute? I was in the middle of a phone call and it was business.
สำหรับเพื่อนๆ ที่ไม่ได้เป็นแฟน Spider-Man ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจและผจญภัยไปกับไอ้แมงมุมดูสักครั้ง ผมรับรองได้เลยว่า Marvel Spider-Man จะไม่ทำให้เพื่อนๆ ผิดหวังอย่างแน่นอน The Elder Scrolls ห้า Skyrim เกมผู้เป็นตำนานและมีมสุดยอดเกม Action อาร์ พี จี แบบ Open World ระดับสุดยอด และยังเป็นเกมที่สร้างปรากฏการณ์มากมาย เปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ กลายเป็นเกมที่ถูกนำกลับมาวางจำหน่ายใหม่มากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเกมหนึ่ง โดยตัวเกมนั้นออกมาวางจำหน่ายหลายเวอร์ชั่น แถมยังมีการอัปเดตเป็น Special Edition ที่อัปเกรดกราฟิกและเอฟเฟกต์อื่นๆให้สวยงามตามยุคสมัยอีกด้วย โดยในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักโทษที่กำลังจะถูกประหารจากข้อหาที่ไม่ชัดเจน ในระหว่างที่กำลังจะถูกประหารนั้น มังกรแห่งความชั่วร้ายก็ได้ปรากฏออกมา พร้อมกับจัดการทุกคนจนหมดสิ้น แต่ตัวเอกก็สามารถรอดมาได้พร้อมกับไปฝึกวิชาเพื่อกลับมาจัดการเหล่ามังกรจอมโฉด และพบว่าตัวเองมีความสามารถในการดูดซับพลังของมังกร หรือที่เรียกว่าดราก้อนบอลนั่นเอง และการผจญภัยเพื่อปลดแอกดินแดนสกายริมจากหายนะก็ได้เริ่มต้นขึ้น ต้องบอกว่าตัวเกมมีระบบการเล่นที่ค่อนข้างแหวกกรอบเกม อาร์ พี จี อื่นๆอยู่พอสมควร ซึ่งก็คือการอัพเลเวลที่จะอัพได้เนื่องจากการเพิ่มพูนทักษะของตนเองด้วยการทำอะไรซ้ำๆ เช่นถ้าเพื่อนๆอยากเก่งดาบก็ต้องใช้ดาบฟันศัตรูให้โดนบ่อยๆ ถ้าอยากเก่งเวทชนิดไหนก็ต้องใช้เวทนั้นซ้ำๆใส่ศัตรูเรื่อยๆ ยิ่งสายไหนอัพมาเยอะ เพื่อนๆจะมีสิทธิ์ในการเลือก perk ในการหนุนให้ตัวเองเก่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับ และอาวุธกับชุดเกราะในเกมนี้ยังสามารถตีบวกได้อีกด้วย เรียกว่าเพื่อนๆอยากเก่งแบบไหนใช้อะไรสามารถเลือกและจัดการได้เองเลยทีเดียว ทีมงานของเราคิดว่า Skyrim เป็นเกมที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่เคยสัมผัสเกม อาร์ พี จี สไตล์ตะวันตก เพราะมันย่อยง่ายเล่นสนุกและมีเรื่องราวให้เพื่อนๆได้ค้นหาอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ แปด Assassin's Creed Odyssey ผลงานจากทางค่าย Ubisoft โดยในภาคนี้ทางทีมงานค่อนข้างใส่ใจกับระบบโต้ตอบแบบใหม่ ที่สามารถช่วยให้ผู้เล่นสร้างเส้นทางของตัวเอง ซึ่งส่งผลต่อโลกของตัวละครและเรื่องราวของเกม เพื่อกำหนดอนาคตของชาวกรีกได้อีกด้วย โดยเรื่องราวจะเล่าถึงเลล่าฮัสสัน นางเอกประจำภาคนี้ หนึ่งในสมาชิกพาราดอนหรือ Assassin Brotherhood อดีตลูกจ้างของบริษัท Abstergo Industries ซึ่งได้ค้นพบหนึ่งในสมบัติของชาวไอสุ ผ่านงานเขียนที่ชื่อว่า Herodotus of Cassandra ซึ่งเธอได้สืบจนพบสถานที่ฝังของไอเทมเทพที่มีชื่อว่าหอกแห่งลีโอไนดัส และใช้มันเชื่อมกับเครื่องอนิมัส เป็นกุญแจในการเข้าไปดูความทรงจำของแคสซานดรา นักรบสปาร์ตันรับจ้างหญิงที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเธออีกด้วย การเป็นนักฆ่าในยุคกรีกไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ระหว่างที่เรากำลังออกเดินทางทำ side quest หรือเก็บ quest ต่างๆ เราสามารถพบศัตรูได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ และซึ่งการเดินทางในภาคนี้ก็ยังคงเน้นไปที่การใช้ม้าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ในภาคนี้ก็ไม่ได้ใช้แค่ม้าเพียงอย่างเดียวยังมีการเดินทางโดยเรืออีกด้วย และนอกจากเรือจะเป็นการเดินทางใหม่แล้ว เรือยังคงเป็นเส้นทางในการนำเราไปสู้รบทางน้ำอีกด้วยนะครับ และจุดสำคัญสุดท้ายของ Assassin's Creed ในภาคนี้ที่จะไม่พูดถึงเลยคงไม่ได้ นั่นก็คือการตัดสินใจในการเลือกคำพูดในแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจในแต่ละครั้งเนี่ยสามารถเปลี่ยนเส้นเรื่องในการผจญภัยของเพื่อนๆไปได้เลย แต่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากเกินไปนะครับ เพราะว่าในการตัดสินใจหรือสิ่งที่จะสำคัญในการส่งผลต่อในเรื่องจริงๆเนี่ยมักจะมีไอคอนขึ้นมาแสดงให้เรามองเห็นก่อนตัดสินใจเลือกอยู่เสมอ อันดับที่ เจ็ด Elden Ring เกมที่จะกล่าวถึงดินแดน Land of Between หรือแดนมัชชิมา ซึ่งถูกปกครองโดยราชินีมาริกาผู้เป็นนิรันดร์ โดยดินแดนแห่งนี้ได้รับพรจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่า Earth Tree อันมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งพลังปริศนาที่ชื่อว่า Elden Ring หรือวงแหวนแห่ง Elden โดยผู้ที่สูญเสียประกายสีทองจาก Earth Tree ไปจะถูกเรียกว่า The Tarnished หรือผู้มัวหมอง และถูกเนรเทศออกจากดินแดนไปนะครับ โดย Elden Ring เป็นเกม Open World สายโซลที่มีความยากอยู่ในระดับที่เรียกว่ายากเอาเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งได้ถอดใจเพราะตัวเกม Elden Ring นั้นเมื่อเทียบกับเกมสายโซลเกมอื่นๆแล้วก็ได้มีตัวช่วยให้ผู้เล่นอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการ summon หรืออัญเชิญ และยังมีอิสระในการฟาร์มไอเทมต่างๆภายในเกมได้อีกด้วย ซึ่งเกมจะเน้นไปที่การอ่านจังหวะของเหล่ามอนสเตอร์และทำการโต้ตอบ และผมจะขอเตือนเพื่อนๆไว้อย่างเดียวว่า อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นต้นเหตุสู่การหัวร้อนอย่างแน่นอน
They will fight.
หลายคนอาจมองเกมแนว Elden Ring ว่าเป็นเกมที่ยากและต้องใช้ความพยายามมากในการเล่นเพื่อเอาชนะ แต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเกมแนวนี้ส่วนใหญ่จะมีจังหวะการต่อสู้กันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแตกต่างกันออกไปสำหรับบอสหรือมอนสเตอร์แต่ละตัว โดยจังหวะการหลบ จังหวะการโจมตี จังหวะการป้องกันหรือการปัดป้องและการไล่เวทนั้น ซึ่งเมื่อเพื่อนๆลองสังเกตและจับจังหวะของเกมได้แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนจะสนุกกับเกม Elden Ring เป็นอย่างมาก และการเอาชนะเกมนี้จะไม่ใช่เรื่องยากเหนือความสามารถของเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยนะครับ
Well, a lowly tarnished, playing as a lord. I command thee, kneel!
Brandish the Elden Ring. For all of us.
อันดับที่ หก Ghost of Tsushima เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยและลอบฆ่า พัฒนาโดย Sucker Punch Production และจัดจำหน่ายโดย Sony สำหรับ PlayStation สี่ โดยตัวเกมจะนำเสนอโลก Open World ให้ผู้เล่นได้สำรวจ และสวมบทบาทเป็นซามูไรในภารกิจปกป้องเกาะซูชิมะ ระหว่างการลุกรานญี่ปุ่นครั้งแรกของมองโกล โดยตัวเกมจะเน้นไปที่ฝีมือของผู้เล่นกับการทำ mission เพื่อปลดล็อกไอเทมต่างๆ ถึงเกมนี้จะไม่มีเลเวล แต่ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลุยมั่วตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้เขาจะใช้การจำกัดพื้นที่ด้วยความยากของศัตรูแบบไม่มีการแจ้งเตือน ให้เราไปเจอเองถ้าอยากจะเก่งขึ้น อยากจะได้ความสามารถใหม่ๆ ก็ต้องเล่น mission หลักให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทะเลถลายใน Open World แล้วก็ในช่วงแรกผมบอกได้เลยว่าอาจจะเกิดการปาจอยขึ้นก็ได้นะครับ เราจะได้เจอศัตรูหลายตัวพร้อมกันแบบใน Assassin's Creed แต่ความท้าทายในการต่อสู้จะคล้ายกับ Sekiro มาก และพลังชีวิตของเราจะไม่มีการฟื้นฟูได้เองเด็ดขาด การฟื้นฟูพลังจะต้องใช้พลังใจที่จะชาร์จขึ้นจากการฆ่าศัตรู ปัดการโจมตี หรือด้วยอีกหลายวิธีที่เล่าไปอาจจะเป็นการ spoil ได้นะครับ แต่เอาง่ายๆคือ เราโดบยาสู้ไม่ได้ หลบรอพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับ ต้องใช้พลังใจอย่างเดียวโดยไม่มีการกดเคาน์เตอร์ที่เป็นแอนิเมชันมักจะเป็นแค่การ parry ในการปัดป้อง เพื่อเปิดช่องให้เราฟันสวนถึงเราจะกดปัดได้ แต่เราก็ไม่ปลอดภัยจากศัตรูรอบตัวอยู่ดีนะครับ ปลดล็อกลูกเล่นใหม่ที่เกมนี้เรียกว่าอาวุธนักรบปีศาจ พวกนี้จะเป็นอาวุธอย่างมีดบิน ระเบิดควัน ระเบิดขว้าง ช่วยให้เราจัดการกับศัตรูหลายตัวได้ง่ายขึ้น คือในเกมนี้เนี่ยจะเรียกว่าเราเป็นนินจาก็ไม่ใช่ ซามูไรก็ไม่เชิงนะครับ แต่เราคือนักรบปีศาจนั่นเองนะครับ อันดับที่ ห้า Horizon Forbidden West สำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์ Open World โดยเฉพาะเกมเมอร์ฝั่ง PlayStation ทั้งหลายน่าจะรู้จักกับเกม Horizon Zero Dawn กันเป็นอย่างดี ซึ่งภาคนี้คือภาคต่อของเขานั่นเองนะครับ โดย Horizon เป็นเกม Action อาร์ พี จี Open World ที่มี gameplay และโลกอันงดงามของเกม ทำให้เกมได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากทั้งฝั่งผู้เล่น PlayStation และ พี ซี เลยนะครับ
In the West, war is the rule.
เนื้อเรื่องของเกม Horizon Forbidden West จะเกิดขึ้น หก เดือนหลังจากที่เอลอยและผองเพื่อนสามารถยับยั้งการทำลายโลกของ เอ ไอ Hades ลงได้สำเร็จ ซึ่งในภาคต่อนนี้ดินแดนบ้านเกิดของเอลอยจะถูกรุกรานโดยโรคระบาดปริศนาที่เข่นฆ่าชีวิตทั้งพืชและสัตว์ ส่งผลให้เอลอยจำเป็นต้องออกเดินทางเพื่อตามหาต้นตอของโรคระบาดนี้ และยับยั้งมันให้ได้ก่อนที่มันจะแพร่ระบาด และทำลายล้างทุกชีวิตบนโลก โดย Horizon Forbidden West เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในการยกระดับ gameplay จากภาคดั้งเดิมขึ้นในทุกๆด้าน ตั้งแต่การต่อสู้ การแก้ puzzle ไปจนถึงการสัญจรไปมาในโลกของเกม ล้วนถูกปรับปรุงให้มีความท้าทาย หลากหลาย และสนุกขึ้นกว่าในภาคแรกพอสมควรเลยทีเดียว
That was close. I can't shake him.
เรียกได้ว่า Horizon Forbidden West คงเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหล่าเกมเมอร์จะต้องเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างอยู่แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปลองสัมผัส ผมอยากจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้าไปลองดูสักครั้ง แล้วเพื่อนๆจะหลงรักทั้ง gameplay โลกอันงดงาม และน้องเอลอยอย่างแน่นอนนะครับ
Didn't like that, did you? Time to finish this!
อันดับที่ สี่ The Legend of Zelda Breath of the Wild The Legend of Zelda เป็นซีรีส์เกมระดับตำนานที่อยู่คู่กับค่าย Nintendo มาอย่างยาวนาน จนมาถึงภาคนี้นะครับ หรือก็คือ The Legend of Zelda Breath of the Wild ซึ่งเกมภาคนี้ออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และเรียกได้ว่าเป็นแม่แบบให้แก่เกม Open World ยุคใหม่หลายๆเกมอีกด้วยนะครับ โดยในภาคนี้จะเริ่มจากตัวละครเอกของเราหรือก็คือลิงค์ที่สูญเสียความทรงจำและต้องออกเดินทางเพื่อตามหาเป้าหมาย และกอบกู้อาณาจักรไฮรูขึ้นมา พร้อมกับช่วยเหลือองค์หญิงเซลดาจากคาลามิตี้กานอนที่ทำการบุกโจมตีอาณาจักรไฮรูของเรานะครับ ซึ่งในเกมภาคนี้ได้มอบอิสระให้กับผู้เล่นเต็มที่สมชื่อแนวเกม Open World จริงๆนะครับ แถมยังมาพร้อมกับ puzzle ต่างๆมากมายภายในเกม ส่วนตัวเกมในภาคนี้ยังไม่มีระบบเลเวลอีกด้วย ความแข็งแกร่งของเราที่พัฒนาได้จะมีเพียงแค่พลังชีวิตและ stamina เพียงเท่านั้นนะครับ โดยการโจมตีต่างๆเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอาวุธที่เพื่อนๆหาได้ภายในเกม พร้อมกับต้องใช้ skill play ของผู้เล่นพอสมควรเลยทีเดียว The Legend of Zelda Breath of the Wild เป็นเกมที่ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในการเล่นเกม Open World แล้วแล้วก็ แต่ยังไม่เคยเล่นเกมเกมนี้นะ ผมรับประกันเลยว่าเพื่อนๆจะไม่มีทางผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะครับ
Everything I've done up until now, it was all for nothing.
Here it comes! You must save her, my daughter.
Grand Theft Auto หรือ จี ที เอ ห้า โลกของคนซาม ตำนานเกมมหาโจรแบบ Open World ที่จะไปไหนมาไหนทำอะไรก็ได้โดยไม่มีข้อบังคับ และภาคนี้ยังสามารถเลือกใช้ตัวละครได้ถึง สาม ตัว สลับไปมาได้ทันที และแต่ตัวละครจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ตัวเกมค่อนข้างให้อิสระในการดำเนินชีวิตมาก มีอะไรสนุกๆให้ทำเยอะ ทุกอย่างในเกมเหมือนกับโลกความเป็นจริงเลยนะครับ
Beaches and backwoods, the sublime and the ridiculous, And hypocrisy.
โดยตัวละครทั้ง สาม ตัวจะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไป โดยคนแรก มิคาเอล จะเป็นคนที่มีชีวิตเรียบหรู ใช้ชีวิตแบบไฮโซ จีบสาวไปวันๆ
Bank robber and now less successful family man.
You know, you're a real asshole. What did you just say to me?
Stop it! You're ruining my yoga!
ส่วนคนที่ สอง แฟรงคลิน จะโตมาจากสลัมจะมีชีวิตที่ค่อนข้างวุ่นวายต่างจากคนอื่น จะมีการลักเล็กขโมยน้อยชอบขับรถ หรือมีเรื่องกับพวกจิ๊กโก๋นะครับ ส่วนคนสุดท้าย เทรเวอร์ จะอยู่แถบชานเมืองใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ภูเขาและป่าไม้ที่แสนสงบสุขและสวยงาม
Introducing three lead characters transforms both the narrative into one interwoven story and the structure of individual missions. Players can cut between vantage points
Yeah, I can use a little backup here.
and from one high-octane moment to another.
I got you. He's got support! Get us out of here! Roger that.
This helps to give missions new levels of diversity and intensity.
โดยแต่ละช่วงจะมีภารกิจหลักตามเนื้อเรื่องที่รอให้เราไปทำ ถ้าทุกคนใช้ชีวิตอิสระจนพอใจแล้วแล้วก็ให้ตรงไปยังจุดหมายบนแผนที่ได้ทันที พร้อมกับรับภารกิจแล้วทำตามเนื้อเรื่องไปจนจบ ก็จะก้าวไปสู่บทสุดท้ายของ จี ที เอ ห้า ที่มีเพื่อนทั้ง สาม คนต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์กับมิตรภาพนะครับ
The world is not only huge, it's packed with a vast array of things to see and do.
เรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งเกมสุดยอดแห่งยุคนะครับ ที่ทีมสร้างใส่ใจรายละเอียด เรียกได้ว่ารวมกิจกรรมสุดฮิตหลายอย่างที่มีบนโลกมาให้อย่างเพียบพร้อม และสำหรับแอคชั่นในเกม จี ที เอ ห้า ฉากต่อสู้ก็ทำออกมาได้สนุกใกล้เคียงกับเวลาเล่น Resident Evil เลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าปรับโหมดมุมมองแบบบุคคลที่ หนึ่ง ก็จะกลายเป็นเกมยิงปืนแบบ First Person กันเลยนะฮะ
And on and on.
ได้ยินแบบนี้แล้วอย่ารีบรอช้านะครับ ต้องรีบไปหามาลองกันแล้วนะครับเพื่อนๆ
Stuck between joyful and peachy. There's also been a huge focus on mechanics in the game to make every aspect as fun and fluid as it is broad.
อันดับที่ สอง Red Dead Redemption ทู อีกหนึ่งอภิมหาเกมจากค่าย Rockstar ที่ตอนนั้นมีแฟนๆเกมรอคอยทั่วโลก และหลังจากเปิดตัวก็เรียกเสียงฮือฮาด้วยกราฟิกและ gameplay ที่ผู้สร้างคุยว่าสมจริงจนถึงที่สุด
Your name in our ledger.
โดยเกม Red Dead Redemption ทู เป็นภาคต่อของซีรีส์ที่หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลใน
You're a wanted man, Mister
การจำลองโลกคาวบอยตะวันตกมาเป็นเกม Open World จนได้สานต่อมากับภาคใหม่บน PlayStation สี่ และ Xbox One ที่ทำให้โลกกว้างๆในเกมถูกขยายมากขึ้นอีกหลายเท่า จนอาจจะเรียกว่ามันคือเกมที่มีความอิสระที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วในตอนนั้น
Lawmen in three different states after us. They chased us from the west, they chased us over the mountains.
แล้วตัวเกมยังสามารถจำลองโลกตะวันตกในอดีตออกมาได้ครบถ้วน ทั้งสีสันแสงเงาที่ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาที่สูงเสียดฟ้า
Ain't no such thing
หรือป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์
civilized.
ล้วนทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งเพลงประกอบและเสียงพากย์ได้มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก เพราะทีมงานก็ยัดใส่เพลงแบบหนังคาวบอยตะวันตก ใส่มาในจุดที่เหมาะสมและเสียงประกอบอย่างเสียงปืนก็สมจริง บวกกับภาคนี้มีเรื่องราวที่เข้มข้น ถึงแม้เพื่อนๆจะไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อน ก็ยังคงจะอินกับเรื่องราวและสนุกไปกับเกมภาคสองนี้ได้ไม่ยาก อันดับที่หนึ่ง The Witcher สาม Wild Hunt The Witcher เป็นเรื่องราวที่อ้างอิงมาจากนิยายชุด The Witcher Saga ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และได้นำมาทำเป็นเกม อาร์ พี จี ที่พัฒนาโดย ซี ดี Projekt Red โดยเรื่องราวได้กล่าวถึงเกรอลชายที่ ถูกฝึกฝนอย่างหนักทุกรูปแบบแม้กระทั่งดื่มยาพิษ
Once we were many. Now we are few.
โดยเหตุนี้ทำให้เกรอลมีความพิเศษเหนือคนทั่วไป
Hunters, killers of the world's filth,
เขาได้เรียนรู้ในเคียร์มอเรนที่ฝึกฝนของเหล่านักรบเหนือมนุษย์
witchers, the ultimate killing machines.
โดย The Witcher เขานั้นได้รับการแต่งตั้งสมญานามใหม่จากปรมาจารย์วิชเชอร์ว่า Geralt of Rivia
Among us, a legend. The one they call Geralt of Rivia, the White Wolf. We meet again, Witcher.
เริ่มเรื่องจะเป็นการย้อนความทรงจำของเกรอลกลับไปในสมัยที่เขายังอยู่ในโรงเรียนหมาป่าหรือเคียร์มอเรน
Your Imperial Majesty. She's returned, Geralt.
วันที่หนูน้อยสิริอายุครบกำหนดที่จะได้รับการฝึกฝนขั้นต่อไปจากเกรอล
After all these years. Are you sure it's her?
เพื่อที่เด็กน้อยจะได้กลายเป็นวิชเชอร์ที่เก่งกาจตามที่ตั้งใจไว้
Yes. And she's in danger.
แต่เมื่อเธอรู้โปรแกรมการฝึกสุดโหดของปรมาจารย์วาเซเมีย
Witnesses claim the Wild Hunt follows her.
ทำให้สิริถึงกับถอดใจ
You must find her.
และในขณะนั้นเอง ไอเย็นสุดขั้วก็ได้ แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ
And when I do, what then?
เหล่าภูตพรายไวฮันได้ปรากฏกายขึ้น และฟันใส่
I shall give her what she deserves.
ร่างของสิริกลายเป็นน้ำแข็งจนแตกกระจาย แต่นั่นเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น ตอนนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางกับวาเซเมีย หลังจากได้รับจดหมายจากเยนเนเฟอร์ หญิงสาวที่เขารัก ซึ่งเธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอก จึงต้องรีบออกเดินทางโดยมีวาเซเมียมาเป็นเพื่อน และเดินทางไปยังอาณาจักรนิฟกาด The Witcher สาม เป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่ดำเนินเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นน่าติดตาม โดยระหว่างสนทนาจะมีคำถามให้เลือกตอบเป็นระยะ ซึ่งการตอบจะส่งผลต่อการที่ให้เราได้เลือกว่าเราจะเป็นวิชเชอร์ใจงาม หรือวิชเชอร์จอมโฉด ส่วนในการเดินทางและการทำภารกิจจะเป็นเกมแนวแอคชั่นมันๆ ที่ต่อสู้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และต้องอาศัยทักษะการบังคับเพื่อเข้าโจมตี หลบหลีก ป้องกันโดยใช้ดาบเวทมนต์และไอเทมต่างๆ เพื่อเข้าต่อสู้กับมนุษย์และปีศาจร้ายหลากหลายชนิด ซึ่งการออกผจญภัยไปในโลกกว้างของนวนิยายเรื่องดังแบบ Open World ที่จะไปไหนทำอะไรก็ได้ตามใจ โดยมีเนื้อเรื่องหลักเป็นแกนเรื่องเพื่อให้พวกเราได้ติดตาม ผมคิดว่า The Witcher เป็นเกมที่ทุกคนไม่ควรพลาด อยากจะให้เข้าไปลองดูสักครั้งรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ สิบ เกม Open World ที่ไม่ควรพลาดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีเกมที่น่าสนใจหรือถูกใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ